ได้แล้วได้แล้วโอ้
ยกสูงสูงแน่เออ
วันนี้มาดูแม่ยกยอนะครับ มาสองหลังวันนี้ อ่างเก็บน้ำอะไรนะต้นมะขาม โอ้หนึ่งตัว ได้อีกหนึ่งตัว ปลานิลครับบ่อนี้ไออ่างเก็บน้ำนี้
พูดน่ะท้ายอีกหนึ่งท้ายเนี่ย
โอ้นี่ โอ้โอ้ย โอ้ย ได้อยู่โอ้ยกติดตลอดเลยอ่ะ
ตัว
โอ้ ก็ยังดีได้ บาทละตัวสองตัวก็ยังสะสม ของแม่ยังนิ่งอยู่ <laughs> ของแม่ยังรออยู่แม่เอาตัวใหญ่เดี๋ยวแม่มาตัวเล็ก แม่เอาตัวใหญ่ครับ แม่ไม่บอกตัวเล็กไม่ชอบ <laughs> แล้วยกเขาบอกมีชะโดด้วย แต่เขาเอาขึ้นไม่ได้
คนย่างกับคุณละมั่งจะนางเอา
เออ ไปพุ่นละหนึ่งไปไล่ไปเรื่อยๆ เมื่อนั้นเอาสองเส้นเครื่องมาโอ้ยปิดหดลูกมัน
เออไปโลดท้าไปโลด
โน่นแม่บ้านผมไปแล้วครับ
ตาไม่มี
เรือพายเรือไปแล้ว ตกปลากลางแม่น้ำ ไปแล้ว
ขากลับมากูยันเมียได้ปิดตัวได้ไปอยู่เลียกลับมาอยู่ มึงมาโดนขากลับมากูยันผัวได้ไปอยู่เลียกลับมาอยู่
เอาเชือก
เด็ดชวนเลียเอาชวนเชือกมา
เชือกกระผูกไว้ <laughs> เอาเชือกผูกน่ะเชือก
เลียไปแล้ววิ่งปัญญา
ทางท้ายน่ะ ผูกติดต้นไม้ไว้จะได้ไม่ต้องไม่ลอยไปทางอื่น
ขากลับมาได้กลับวันไหน ขากลับมาได้กลับวันไหน
โอ้นี่ปลากลัวกล้องไม่ยอมติดยอเลย ไม่ยอมติดสะดุ้งวันนี้ ทุกทีมาได้กลับกันไปเป็นถุงปุ๋ยนะครับเนี่ย ที่นี่
ลงแม่นเลิกๆกว่า
มันเลือดโลดมันเลือด
ลงไปลึกจะไม่มีแรงยกเลยแม่
ไปมองเพียงพอ
มันเป็นหัวลูกปลาไปอยู่
ปลาวันนั้นที่แกมาแกเอาต้อง8-9 ศอกนะมา วันเบ้อเร่อเลย โอ้เฉพาะผูกเรือก็หมดเวลาแล้ว เอาไม้ยังดูได้ลึกไหมตรงนั้นน่ะ คันเบ็ดอ่ะ ยังดูได้ลึกไหม โอ้หน้าอกเหมือนกันเลย
เอากันแหละ
นั่นละนั่งตกอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่ได้เขาย้ายที่ ปลาไม่กินก็ย้ายที่ใหม่
ลูกมัน <laughs> ได้ลูกมัน
ได้ลูกปลานิลหนึ่งตัว
ตั้งแล้วไปไม่ก็ได้ละมูมันละอ้วน
โอ้
ได้หนึ่งตัว
เหี่ยวมัน
ปลาละตัวก็ยังดีสะสม
ปลามันไม่เคยมีบาทละตัวนะมีแต่หมูเป็นฝูงนู่นไม่รู้นี่มันจะกินแล้ว มันจะเริ่มกินแล้ว
ได้ล่ะได้ล่ะโอ้ยพ่อในเขาอยู่
โดดออกไปแล้วมั้งแม่
รอบนี้นี่แหละ
โอ้ยังได้อยู่ยังได้อยู่ โอ้วันนี้ได้หลายตัวอยู่
กล้าลงไป ตามก็เรื่องนั่นแหละไปก็ได้บ้าน
มันลึกตรงอะไรตรงนั้นมันเคียงคอ
ดูว่าปลาอยู่นี่แหละยกคนอยู่นี่แหละเขาก็เอากันอยู่นั่นแหละ
แต่วันนั้นที่ผมมาก็เนี่ยครับเดินอ้อมกันอยู่3 คนน่ะ อ้อมอยู่กอเนี่ย เดินอ้อมอยู่เนี่ยต้นไม้ใหญ่เนี่ย เขาเดินอ้อมกันอยู่ แต่นี่ตัวเขาสูงอ่ะ ของเขาแค่หน้าอกอ่ะ ตากล้องลงมาอยู่ในน้ำด้วยวันนี้ นี่ น้ำอยู่ที่ ตะดือครับตอนนี้ ผมมาถ่ายทำ ก็ติดเลยครับนี่ นู่นครับ แม่อยู่ด้านหลังนู่น ไปดูกันต่อ โอ้ได้อยู่โอ้โอ้ปลากระดีเต็มเลย โอ้บานนี้โอ้ยปลากระดีเต็มเลย โอ้ เอา ผมจับขานี่แม่
อ่ะ
โอ้ปลากระดีหลายตัวเลย
โอ้โอ้โอ้
เจอดงปลากระดี
เอาท้ายเอาวันนี้
ถ่ายโย
โอ้ตายตาย
เอ้ากระเด็นออกหวิงหมดแล้ว โอ้มันจะรอดหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวช่วยปลดปลาก่อน เข้าเป็นฝูง มาเป็นหมู่แล้วครับ10 กว่าตัว กระเด็นออกหวิงไป2 ตัว ไหนยกถุงดูได้ไหมได้ พอโลยัง โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ แต่พอโลอยู่โอ้ได้เยอะอยู่ ปลาละตัว2 ตัวสะสมไหมครับ กี่ศอกกันเนี่ยของแม่เนี่ยยอกี่ศอก
8
8 ศอก 4 เซน
3 เซนครึ่ง
3 เซนครึ่ง
4 เซนพอได้มา
8 ศอก 3 เซนครึ่ง
ว่าเขาต้องมาเขียวจ้า
ทางไหน
เขาต้องมาเขียวสองต้นกูล่ะ จับแม่ก็ตั้งคนมันเลิกแต่ยังไง
ปลามันจะอยู่ตรงแถวๆรอบๆต้นไม้ บรรยากาศดีไม่ร้อน นู่นครับ อีกยอหนึ่ง บ่อน้ำลึก ยังไม่กล้ามา อ้าวได้ขี้เดิด <laughs> โอ้ ลงบ่า ยกบาทแรกก็ได้ขี้เดิดเลย3-4ตัว <laughs> ตื้นๆดีกว่า ลงไปลึกไม่มีแรงยกด้วยมันลึกจัด มันลึกถึงหน้าอก ยกไม่ไหว นู่นครับนู่นนู่น ติดหลายตัวตรงนู้นโอ้ ขี้เดือด ขี้เดือดหนึ่งตัว
มันลมมันก็
ลมหนาวมันไม่มาถึง
อันนู้นได้อีกแล้ว
ตัวก็เอาวะ
ทีละตัวต้องตัว
ตัวก็ดีแล้ว
ของสุมาทางนู้นยังได้มั่งทางนี้ไม่ได้เลยเนี่ย ทางนี้นิ่งเลย ยกมาทิ้งตัวสองตัวก็ยังดี เดือดเข้าอีกแล้ว
ยังไม่ถือไปเด็ด
ก็เหลือเกิน
ทำปลา
มาเป็นมูนะอยู่ใส่มือตกตึกก็ได้เป็นมูแต่ วางมาแล้วโตเลย
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว เอาละ ตื่นๆนี่ยังพอได้กินหน่อย ต้องมีแดดใช่ไหมมีแดดแล้วก็ไม่มีลม
นิ่งๆแดดๆนั่นน่ะ
ตามถึงจะติดดี ไม่มีแดดแล้วก็ลมอย่างเงี้ยไม่ได้การ
อ้าวได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ถ้ามันมีมันก็ต้องมีไปมั่งอ่ะนี่มันไม่มีเลยไปตรงนู้นไม่มีเลย
ลูกไปจนที่ฮอดด่างซ้ำนี้
เอาโดดแล้วเห็นแล้วหนึ่งตัว โอ้สองตัว <laughs> โอ้หลายตัวอยู่โอ้ยเจอแล้วกี่เดิด
โอ้
<laughs> โอ้บาดนี้ได้หลายตัวอยู่กี่เดิดมาเป็นหมู่เลยทีนี้ เอาละทำปลาร้า <laughs> เดี๋ยวเก็บปลากัน
ไปอ้อมต้นไม้สามต้นนั้นน่ะ แกยังไม่อ้อมเลยเนี่ย ไปถึงปลาแล้วแกไม่เอาปลาเลยว่าอยู่
อีกหนึ่งตัวกี่เดิด
ตาอ้วนน่ะแกจะวนอยู่ตรงนั้นแหละ
อืม
สามต้นไม้สามต้นแกจะวนรอบต้นไม้สามต้นไปทางโน้นน่ะ
แม่นอยู่ค่ะมันบ่ล้มอ่ะถือมันก็วนได้เนาะหนึ่ง
อืม
เนี่ยถ้ามันนิ่งยังเสียแดดๆน่ะโอ้ย
ใครจะไปไหนก็จ้างแกจะวนอยู่นั่นแหละ ปลูกทีละเป็นฝูงเป็นฝูงของแก
นั่นละมันบ่แดดเราก็นิ่งเสีย
มันเป็นวันมันอะเนาะ
อืม
ก็เลยเปิดเร็ว รอบรอบรอบ
โอ้ตรงนู้นติดอีกแล้ว
รอบรอบรถ
หนึ่ง
มันกำลังดี อยู่กับเลยปุ๋ยที่เท่าไหร่ล่ะ
กลับแล้ว โอ้อันนี้ได้เยอะอยู่
เดี๋ยวเทใส่กระแป้งให้ดูสวยๆ
โอ้ โห ได้อยู่ได้อยู่ กลับแล้วครับ4 โมงกว่าเดี๋ยว5 โมงแล้ว
นี่ปลาไม่ถูก
ปลาไม่เข้าเลยวันนี้
ว่าให้มันถูกดี
ไปดู โอ้ ตัวสวยๆเลยอ่ะ
นี่แหละจะได้อย่างนี้แหละถ้ามันถูกอ่ะ20-30 โลอ่ะ วันนี้มันไม่ถูก
เราพอได้อยู่สักโล2 โล ของแม่พอได้อยู่สักโลมั้ง
โอ้ยบ่ได้ดอกได้จักโล บ่ พอโลบ่
ได้อยู่มั้ง <laughs> ของแม่ครับ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ได้ทั้งอีเดือดได้ทั้ง ปลานิล ไปครับกลับบ้านดีกว่าครับ เย็นแล้ว เรามาใหม่มาแก้ตัว วันนี้หนาวแล้ว ปลาไม่ได้ก็เลยหนาว ไปกลับบ้านครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ไม่ค่อยมันเท่าไหร่
วันนี้มันลม